โดย
ดำดำดอกเอาไปยังเลือดคือออก
อืม
ในดังจ้ะน่ะ
เลือดดังออก เขาป่าเดือดดัง
ฮะ
เขาป่า
โอ้ยเพิ่นมักมักเลือดดังออกดอกหมอนี่
ตากแดดเลยดังออก
อืม มักเลือดดังออกบ่
โดย
มันน่ะก็
ตากแดดแล้วเลือดออกบ่
มันน่ะก็เสียไปเสร็จใส่เสือตัวเองนี่แหละ
อืมมันออกดูอยู่บ่
เรียนในนั้นบ่ได้สู่ออก
ออกลาย
ออกละโอ้โอ้ยบ่แม่นโอ้ยอกโอ้ยอกเอาเอาฝาลงก่อนก็ได้โอ้ยบุญ ฝาทาลงก่อน
นักไรให้
อึ๊บอ่าเอาปงเฮียงกันก็ได้เนาะ
ตรงนี้ก่อนก็ได้
บ่คมบ่ไปซะ
หม่องสิได้ใช้งานแล้วนะ
อ่าวันหมก็ได้แดงเบิ่งหา อืม ลองกินเบิ่งโธ่นักกล้ามมาเลย พอดีเลยเนาะใช้ยืนกันก่อน เบิ่งกล้ามเบิ่งเบิ่ง โอ้ มามามาถอยมาถอยมา ถอยมาเลยถอยมาเลย ออกจากการเด้อออกเด้อ ถอยเลยถอยเลย เอา พอ พอพอพอ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเอาเอาจอดฮอดจอดถึงที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ดินดอนตอนหญ้าของน้องสมโอน้องหลอด ทั้งยาน้องหลอดทั้งอาวน้องหลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ นางจูคู่จอคออยู่บาดนี้ลบ สนหมสนเงาอยู่เนาะ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อบัดสุขูสุคน
โดย
คือผู้จบผู้งามแต่ดินั่งอยู่พุ่นเนาะ ยิ้มเปื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย เออโดยโดยเอาพี่น้องอ่ะ
เป็นไงเป็นไงใครหมดได้ตอนนั้น
ฮะ
เป็นไงใครหมดได้ตอนนั้น
ไปแย่ไข่หมด
ไปหา โดยไปหาเปลี่ยนอาหารก่อนหน่อยหนึ่ง
โอ
ไปบ่ได้ไกลดอก้ญาติ
โดยโดยโดย
เพิ่นไปนำเฮ้ยจะหน่อยเข้าไปแล้ว
อ่ะ บ่
เมื่อว่าสองคนไปเจ้าแจ้เจ้าแจ้อยู่ซ้ำนก
อื ม
ญาติ
พากันนั่งสนโฮมสนเงาอยู่บ่
ญาติหนทางเด้ โดย
โอ
เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง้
อันนี้บ่เป็นแย่มานะ
โดย
อืมไข่หมูแดง
โดย
เป็นไงอยู่ในดอนนี่บ่
สบายดีพ่อบุญ
ไปประหัน
อืม พอ
สบายดี
พอบุญสองบุญมานำกันมานี่
โดย
พ่อบุญสารวันกับพ่อบุญวัดป่า
บุญสองบุญมันกัน
<laughs> ได้ไข่หมูแดงเนาะ
โดย
อืม
หากินเปลี่ยนอาหารก่อนวะ
บ่
โดย
อันนี้บ่สิกินเที่ยงเลยกินแล้วบ่เที่ยงน่ะ
โดยยัง
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ห่อนเลยเจ๊จังได้นอกบาทนี่วะ
อืม
จะตอกพาก็บุญได้ตะปูนี่เฮ็ดได้แล้วบาท
ผมมีเล็กตะปู
บ่แล้ว
ได้เลยกับปู
ใช้ฟ้านี่บ่
บ่มันใหญ่โพดโดย อยากอยากต่อครั้งนี่ คือสิบ่
อืม
ห่อนปานใดนะ
อืมลูกตะปูบ่มีซ้ำบาดนี้
โดย
ทางเฮือนไอ้เพ็ญบ่มีบ่
จังหวะ
บ่ได้ไปขอเพิ่นจัก
ของของซื้อแล้วปัดปะใส่อยู่เฮือนอันนั้นบ่เฒ่า
อืม
บางเขาถามว่าใช้เหล็กตะปูเขานี่บ่มี
แท้เจ้าสิตอบก่อนได้
อันตอกอันนี้แหละ กับตัวนี้ ตอกเพื่อยันนั้นพ้นพระเข้ามาเดี๋ยวมันตก
อืม ผักกระจาดนี่บ่
โดย
อืม บ่มีเหล็กตะปูซ้ำติ
โดย
บ่ไปขอน้องไอ้เพ็ญเบิ่งบ่
บ่ได้จังคอ
ถามเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
อ่า ได้ได้
อืมแหนดู
สร้างเมื่อเบิดแล้วมันก็เงียบแท้
ไปเหมือนไปทางผลบริจังไร
เออทางเฮือนประพัด
โดย
เอามันเทพื้นแล้ว
โดย
โอ้ไวอีหลีเนาะ จวดลีนี่ทั้งน้องส้มน้องหลอดเด้ยามใดสิมีบาดนี่
จักเลยบาทนี่
ฮะ
แล้วแล้ว
มีแล้วบ่เฮือนงามนำเขา
ยัง
ยังอยู่
โดย
อืม
อ่า
ยังบ่นี้มีหยังเลยบ่
ยัง
ชม
ฮะ
มีมีอนาพอเพิ่มมา
มีมีอยู่
เอาชิมเบิ่ง
นะ
พอมีอย่างนี้
แม่บุญมาเพิ่นว่าว่า ว่าปูน
โอ้เตะ
ปูน
ยัง
โดยเพิ่ม
ปูนมีแล้ว
โดย
โดย
เสากระบอกก็
อืม
ว้าย
มีแล้ว
เสากระบอกก็มีแล้ว
โดย
อันนี้เริ่มออกหากออก
โดย
เริ่มปงหากออกมาเด้บัดนี้เนาะ
ผมบ่
โดย
ปงเบี้ยออกมาแล้ว คอยเป็นคอยไปสักเล็กน้อยเนาะ
โดย
พอนี่ก็
ใส่พอบุญก็มีบ่
โดย
อ่านมานำกันคือบอกแท้พอบุญกันเลย
สบายดีพี่น้อง
อืม เจ้าก็มีแล้วบ่เฮือนสมบูรณ์น่ะ
นะ
มีงบแล้วบ่
มีอยู่มือหนึ่ง
อ๋อมีหมื่นหนึ่ง
แม่น
อืม คนกินยั่วเขาจะได้เจ้าเนาะ
แซ่บเลยส้ม ส้มส้มเค็มๆ
ข่อยกินบ่ได้ข่อย
อืม
ยอมนะ
หมักปางบ่เพิ่นเอ็นแม่นบ่
อืม
ผสม
ฮะ ส้ม
อืม
ตัวนี้ตัวส้มตัวนี้
มา อื
อืม
ม โอ้ยิ้มไปเปื่อยอยู่ทางน่ะ มามากินนี่ บ่กินบ่
เอาในมันออก
อืม ยังไง ใส่แค่เจ้ามีจักมีจักอันก็
มีสองอัน
ตัวน่ะมาใหม่บ่
บ่แล้วเอามาแต่มือตะวิดผม
เออ
อันอยู่นี่มือตะวิดเด้
อืม
บัดมือที่สองอีกอยู่นี่บัดเตงว่าพอเทื่อนั่นน่ะห้ามไปพุ่นเอาเตงออกออกแล้วบ่มีหม่องนั่งในบัดนี้
โดย อืมแม่น
เอา
เอามาไว้สองอันซะอยู่นี่เนาะ
โดย
พอดีมื้อนี้ทั้ง บ่บุญซื้อมา
โดย
อีกอันหนึ่งเด้อ
โดย
เพื่อให้ชุมเจ้ามีบ่อนอยู่บ่อนเซานั่งอยู่นี่เอาเข้ามานี่สองอันก็ได้
โดย
อ่าไว้บางเทื่อ ทางทีมงาน
โดย
แขกคนเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็ให้เพิ่นนั่งอยู่นี้
โดย
เนาะ
โดย
นั่งตากแดดนี่แหละ
<laughs> ว่าแรงๆจังสิเอาไปทางนั้นวะ
เออ
เอาไปแล้วคือนี่มานั่งอยู่นี่บัดนี้
บ่
โดย
อืม
มานั่งอยู่นี่เด็กเติบแล้วมอหลอดแน่
อืม
นั่งฟังเพลงว่ะ
โดย ช่วงนี้เพลงหลายได้ช่วงนี้เนาะ
<laughs> โดย
เพราะว่างานแต่งงานดองหลาย
โดย
อ่า น้องสมน้องหลอดบ่ได้ไปงานแต่งบ่ซะ อยากไปอยู่บ่ อยากไปอยู่บ่ล่ะ
โอ้โอ้ไป
ไปอย่าว่าเมื่อคืนนี้ไปขอของกินเปล่าวะถือถุงยาง
เราคงกิน
ประคองกินงานแต่ง
อย่าถือถุงยาง
บ่บ่แอหน่อยว่าขวดเด้อโอ้ว่าฉัน หัวเด้อบัดนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดย อ่า เดี๋ยว ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
ยัง
ยัง
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงบ่วุ่นซื้อข้าวจี่ปาเตมาให้อยู่
โดย
กินกินเป็นอยู่บ่ข้าวจี่ปาเต
กินเป็น
กินเป็นอยู่
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
เคยกินอยู่บ่
เคยกิน
อืมโอเคถ้าแป๊บนึงเดี๋ยวบ่เอามาให้เด้อ
โดย
โดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนกันวัดสุขูสุคนน้องหลอด เขามานั่งห่มไปที่นั่งแดดมันก็ดำบ่แล้วนี่คนแหงดำซับ เนาะ
เป็นเหี่ยวบ่จักนะ
แลอุ้ยอยู่บัดนี้ <laughs>
อย่างนี้ไปน้ำปลาเฒ่าเลย
ดำก็ดำมีเสน่ห์แล้วน้องหลอดเนาะ
โดย
ดำดำหลอดเอาไปยังเลือดคือออก
อืม
ไม่ดังจ้ะน่ะ
เลือดดังออก เขาป่าเดือดดัง
ฮะ
เขาป่า
โอ้ยเพิ่นมักมักเลือดดังออกดอกหมอนี่
ตากแดดเลยดังออก
อืม มักเลือดดังออกป่ะ
โดย
โดย มันน่ะ
ตากแดดแล้วเลือดออกป่ะ
มันน่ะก็เสียไปเสร็จใส่เสือตัวเองนี่แหละ
อืมมันออกดุอยู่ป่ะ
เรียนนี่แล้วบ่ได้สู่ออก
ออกลาย
ออกร้ายป่ะ
โดย
โอ้พยายามใส่หมวกกันเด้อเสียเด้อ
โดย
มีบ่หมวก
ใส่ปุ๊บนี่แหละ
มีตะกรุบ
อืมใส่หมวกใส่กรุ๊ปแน่ออกแดดเนาะ มันมักเลือดดังออกแล้วนี่ อ่า เวลาอากาศร้อนมันตากแดดเนาะ
โดย
อืม
ปีให้ออกเรื่อย วางเงินอยู่สวรรค์
อืม มันเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะขอให้พี่ให้น้องถ้าได้รับได้ชมแล้วคอมเมนต์เข้ามาแหน่เนาะ ตากแดดดูเลือดดังออกเนาะ
เจอกิ้งห่อนก็ออก
โดย
มันเป็นเพราะหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นเลือด
ฮะ
เป็นเลือด
เพิ่มเลือดบ่
ข้อยเคยเป็น
อืม
หากระเซ้านี่
เลือดลายบ่
แม่นเลือดหลาย
โอ้
เลือดออก เอานอนอยู่ก็ยังออกเลย
นี่อันนี้คือกันนั่น
อืม
นอนอยู่นี่เรานอนตอนคืนนี่มันก็ไหลออกเองมันเลย
แม่นติพี่น้องเอ้ย เวลาเลือดดังออกหูเมื่ออยู่บ่
อืม
มันมันเป็นจั่งใดมันเย็นบ่
โดยไล่ออกมาเลย
มันเย็นแล้วตกป๊อกแล้วเนาะ
โดย แล้วก็จับมึง
เจอมันเจอมันออกแห้งก็เอา
แล้วก็เอาออกมามึงก็เห็น
สำลีแล้วมันจุกเนี่ย
อืมแล้วเห็นมันตกใจอยู่บ่
โดย ก็เราจะตื่นเห็นมันเลือดดังออกนึกว่าหูดังไปต่ำอีสัก
บ่ อืม
เงียบๆเด้อเพิ่น
อืม
เพิ่นนำให้พี่มาสิสิบอกดังออกกู
อยู่ดีก็เลือดดังออกติ
โดย
โอ้ อันตรายเด้อซั้นเนาะ
เจอก็เป็นไข่เป็นหยังเราก็บ่ฮู้บอกว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าของมันเป็นไข่
อืม โดย ไปซะเนาะให้หาทางอันนี้เพิ่น ทางอ่าว น้องหลอด สวัสดี กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ กินบ่ข้าวจี่ปาเต
กิน
เคยกินอยู่บ่ อืม
มันมีหยังข้างในมันน่ะ
มีหยังข้างในมันฮะ
มีผัก
มีผักกับหยังฮะ
มีผักแล้วก็ปลาเต
อ๋อไข่ดาวมีบ่
จัก
บ่จัก
กินอย่างเดียว
โอ้ยเอาว่าสิหาเจ้าไปแบกเตียงลงมาให้ได้บ่
ได้อยู่ดอกเป็นแห้งอยู่
อืมไปซะ โอ้
แบกแบก
ยพี่น้องเอ้ย
แบกรู้บ่นะ
แดง
แบกด้วยได้
ไปบอกว่าหามของหันเลย
ไม่หามบ่
ไหวหาม
ให้แบกแล้วเนาะ
แบกได้บ่อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยบ่แม่นโอ้หยอกโอ้หยอกเอาเอาพาลงก่อนก็ได้โอ้ยบุญพาทานลงก่อนฮึบใส่
ดีนะลูกก่อน
ฮึบเออระวังขาเด้อน้องหลอดเด้อ
ระวังขา
โหน้องหลอดแห่งเก่งกว่าหมู่ซับเนาะ
เฮ้ย
อ่ะ
เออถูกมาบัดนี้เออฮึบ
เห็นบ่หมอเอาก็ได้ประดันเพิ่นเก่งอันหิวผู้หิวนักไรให้
อึบอ่าเอาปงเฮียงกันก็ได้เนาะ
ผมนี่ก้อนก็ได้
พุ่นแล้วพุ่นโอ้โหมแล้วเออ
บ่คมบ่ไปซะ
หม่องสิได้ใช้งานแล้วแล้ว
อ่าวันห่มก็ได้นั่งตากแดดเลือดดังออกอีกน้องหลอดนี่พี่น้องเอ้ย
ว่านี่ก็พากันหนักอาบน้ำแล้วก็เลย
อืม พอได้ส้นห่มอยู่นี่แล้วเนาะ
โดย
เอออึบ
ต้ม
เออเด็กกรุ๊บก็มีอยู่หมอจันซื้อมาให้มื้อน่ะบ่
นั่นเด้
โดย
เออ
แล้วก็ใส่หิวน้ำ
นอน
พอดีมีในห้องเลย
อืม พอดีมีในห้องเลยพอดีเป๊ะเลยสามอันบัดนี้เนาะเตียงเนาะ
โดย โดย
ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยอืมพุ่นละไปนั่งอยู่พุ่นละไปไปนั่งอยู่หมองห่มพุ่นละ
ผมเนี่ยบ่
อ่าเอาพี่ไอ้ไอ้ไอ้นะ
ไอ้น้อยไม่อยู่ยังบ่
ไอ้ไอ้น้อยไอ้น้อยนิพนธ์
เอาไปดีๆสิล่ะ
อืม
เอิ้งเอาไม้ก่อนนะ
ห้องก่อนห้องให้ดีก่อนเออ
ได้ละ
อืมนี่มาเบิ่งเบิ่งข้าวจีปาเต้เจ้านี่แม่นคือเจ้าว่าบ่
เงินบ่ละ
แม่นบ่นี่ลองแกงเบิ่งหาอืมลองกินเบิ่งบัดนี้กัดพุดโลดแม่นบ่
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่ลองกัดเบิ่งหาแซ่บอยู่บ่
ปลาขัด
กัดโลด
ได้เบิ่ง
แซ่บบ่
ครับ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาของน้องสมโออันนี้
ใจ
เลยนี่ของน้องหลอด
ใจ
เบิดอยู่บ่กินกล่องแง่งเนาะ
ขนมก็มีแต่เพิ่นแล้วกินดุกว่าหมู่
ว่า เอาทั้งแม่ตุ
โดยใจ
อืมเลย
ได้จิ
เอาปลาก่อนเจ้าหน่อยจะกินซะเนาะให้ซิเบิ่งชื่อพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่อัน
อ่า
ขอบใจอันพอวนแม่ไปซื้อสิอันนี้มาให้
เลยขอบใจแล้วกิน
บอกเออ
ขอบใจ
เลย
ใจ
มื้อหน้าเห็นเจ้ากล้ามใหญ่เนาะก็เลยอยากให้เจ้าโซ่กล้ามมื้อนี้
เกือบกามรุด <laughs>
อ่า ลองเบิ่งหาเอาไม้มาเฮาก่อนไปเปลี่ยนเสื้อเฮาเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเห็นเด้อเปลี่ยนอยู่ห้องน้ำเด้อโอ้มาโซ่กล้ามแหน่พี่น้อง <laughs> โอ้โหเราหันได้พี่น้องเนาะเราไปเราไวเนาะ
หันแล้วได้เสือได้แพงเป็นหันแหละ
แม่นว่าเพิ่นดีใจเนาะ
โดย
โดยโดยจะเอาไปบุญอ่าโอ้ทีมงานพ่อตาบ่แม่นสิเมื่อบ่มื้อนี้เนาะ
ยันเมื่ออยู่ว่าบุญบุญยังวะ
ฮะบุญบุญอยู่บ้านนะ
โดย
บุญแจก
เออ
บุญแจกอยู่บ้านซื่อแหละเพิ่นก็อยากเมื่อแล้วมายันหลายมื้อหลายวันแหละเนาะ
โดย
อ่าเมื่อหาลูกหาเมียแหละพี่น้องเอ้ยอ่าพูดแล้วถ้าให้เพิ่นพักจักมื้อจักได้ล่ะสิให้เพิ่นทั้งเบิ่งเรือนทั้งน้องใบบุญเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอืมยังบ่ได้กินข้าวติโอ้ไปซื้อซื้อหาตัวนี้คืองามแท้
พอเท
หึ
พอเท
พอเท่
โดย
โอ้
ตัวบ่เท่
ชื่อก็เท่พอแฮงอะเนาะ
คน
โดย
ใจยังเท่อีกบ่
เท่ โดยเท่ดีใจเพิ่น
โดย
เนาะ
มามันใช่ไปบ่แม่เฒ่าเพิ่นว่าไปก็ไปไม่ตัวเองว่ะ
อืม
มือมืออันตลาดมือวันพุธนะ
โดยมีไผแหน่มาแจ้งข่าวดีเจ้า
มีพ่อเฮิมแม่แม่บุญมาแล้วก็
แม่บุญมา กับพ่อ
พ่อบุญ
สามคนบ่
โดย
โอ
โดย้
แสดงว่าสิได้เฮือนไวแล้วซะ
โดย
ปาดโธ่นักกล้ามมาแล้วพอดีเลยเนาะใช้ยืนขึ้นก่อนเบิ่งกล้ามเบิ่งเบิ่งโอ้ใส่เย็นเนาะมันจังบ่ฮ้อน
ระยะ ระยะสองสามมือขึ้นหลังเนี่ยติงบ่ได้
แม่นบ่
โดย
อื
ของหิวน้ำร้ายแล้วก็หิวน้ำไปสองถังเดียวคนนี้
ม โดยโดยโดย มาบัดนี้ใส่เสื้อกล้ามตัวนั้นแล้วลองใส่ตัวนี้บัดนี้
สอนเสร็จกันเลย
สอนใส่กันเลย
ลองซ้อนใส่กันเลยบ่บ่ใส่เลยซ้อนเลย <laughs> เปลี่ยนห้องน้ำเยอะพี่น้องเอ้ย
อืม
เออดึงรถ
ดึง
อืมไปไปไปตลาดเซโนเช้านี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ไปซื้อเสื้อทางอ่าอาวของน้องสมบูรณ์เพิ่นเพราะว่ามื้อนั้นซื้อมาแต่ส่งเนาะมื้อนั้นเนาะ
โดย
โดย
ยังเสื้ออยู่
ส่งขยาวกับ
นุ่งก็มีแต่แบบว่าของเก่าเขาเจ้าเอาให้นะผ่านมาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วเขาเอาให้อันนี้ก็แม่นอันเจ้าไผบ่เอาให้
อืม อืม เลย ลองเบิ่งบัดโอ้พอดีเลยวุ้นซื้อให้กันเนาะพอดีวะโอ้เท่เลยนี่เนาะ
จะได้เว้าเว้าบ่แจ้งจะได้เพิ่นบ่ให้ได้บัด
ฮะ อ่า
ต้องเว้าแจ้งๆแห้งๆ
อืมเท่บ่ฮะ
เท่บ่
เท่บ่เท่บ่
<laughs> เท่ว่าเท่แล้วเติมสอนเฮานี่
งามบ่ เออ เวลาใส่พับไว้เวลาใส่ก็สั่นก่อนเด้อไม่งอดตอดอีกได้ <laughs> เอออันนี้นะไว้ใส่ยามไปตลาดตะลีเด้อยามไปตลาดตัวนี้เวลาใส่เฮ็ดเวียกเนาะเสื้อตัวนี้ไว้ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไว้ใส่นุ่งเย็นในเฮือนในซานนี่แหละเด้อตัวนี้เก็บไว้ตัวนี้เป็นใส่ไปข้างนอกได้นี่ อ่าจื้อได้บ่บุญบอกว่าซื้อเสือมาให้มื้อน่ะ
จื้อ
อ่าคลองอยู่ได้เนาะมื้อใดสิซื้อมาให้บ่ <laughs> เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ็บแอวใจยังมันอยู่ไปหิวน้ำได้หดได้
อืม
ตัวเองมันจะลมนักไปเองนะ
อืมโดยโดยคือว่ากอกก็ยังยุ่มได้คือเก่าเนาะ
โดยอันพระเจ้าขอใส่น้ำนะพระเจ้าอยู่
อืม คือว่ามีคือว่าได้ยินข่าวมีไฟนำบ่
โดย
โดยพอเตียง
ของพอเตียง
พอเตียงเพิ่นสิมาเอาไฟเข้าให้เนาะ
โดย
โดย
โอ้มีไฟแล้วก็สบายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
มีไฟมีเสาเรือนแล้วบ่
โดย
โดยมีปูนมีบล็อก
อ่ามีบล็อกมีปูนแหละ
โดย
หั้นเด้
พอเหิมหับปูเออวนบล็อกกับเสา
พี่น้องเอ้ย พอเฮิมบ่
โดย
จักเสาต้นจักเสาเสาจักต้น
สิบหกเออสิบหกต้น
โอ้โห
สิบหกต้นคือเรือนพี่เพชรนี่บ่
โดยตะกี้ว่าสิบห้าบัดนี้เพิ่นเพิ่นทั้งผลสั่งอีกว่าให้เสาอีกต้นหนึ่งเป็นสิบหก้
อืม โอ ยสิได้อยู่เรือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะดีใจนำหลายๆ
โดย
เออพี่มานั่งอยู่ห่มพี่
เพิ่นว่าพอเฮิมคือจุกอันนี้เฮาเพิ่นว่านั่นเราสั่งก็ว่า
<laughs>
หัวนี่เพิ่นก็ได้
เป็นตาแพงไหนเนาะนี่สองคนไอ้น้องเป็นตาแพงไอ้เป็นตาแพง
อันนี้ไปอย่างหนึ่ง
อืมชมว่า เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเพิ่นคิดฮอดติดตามตลอด
โดยขอขอบคุณขอบใจ
อยากให้ได้อยากให้มีนำเพิ่น
เพิ่นโดย
อืมเอามื้อนี้ก็บุญซื้อเตียงมาให้เด้อ
โดย
โดย
พอดีมีทางแม่ตู้จาก
ใจละลายโดย
ต่างประเทศพู้นเด้อ
โดย
โดย
เพิ่นก็อยากให้เจ้าได้นั่งพักเซา
โดย
โดย
เวลาหดผักหดหญ้าแล้ว
โดย
เวลาแขกคนเพิ่นมาเยี่ยมมายามก็เนาะเพิ่นได้ให้เพิ่นนั่งอยู่
โดย
โดย
กับอันน้อยอยู่ทางบรรทัดเด้เพิ่นมาเห็นเห็นในคลิปเพิ่นว่าเพิ่นเลยติดตามมาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นว่าดีแล้วเพิ่นว่าห้องน้ำก็ได้ดีดีดีเพิ่น
โดย อืมเนาะ
ว่าขอบบอกขอบใจกับเพิ่นเพิ่นติดตามมาเบิ่ง
โดยแล้วก็นี่ทั้งเสื้อกับทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทย
โดย
เนาะซื้อมาให้อาว
โดย
น้องหลอดแน่พี่น้องเอ้ยอืมไปกินหยังมานี่
ทันได้กิน
ฮะ
บ่ทันได้กินหยัง
ถ้าได้กินหยังคือใหญ่ปานนี้เนาะเขาย้อนกินเขาย้อนปุ้งออกไปกว่านี้จัก
ต้มข้าวเปียกเลยอยู่ในเมืองต้มข้าวเปียกกินสองถ้วยลุกบ่ได้
อืม <laughs>
หมอแบกแล้วเต็ม
เฮ้ย อืม
จนอย่างก้อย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 แล้วกินกับไป
บ่
ประจังหัวเขาหัวขานำเด้
เออ อืมใช้ทั้งผักทั้งหญ้ากำลังมื้อแลงกำลังหดเนาะ
โดยมื้อนี้บ่ได้หดได้ตอนเช้าว่ามื้อแลงจะหด
บักพริกโอ้ต้นเอาใบกล้วยขึ้นแล้วเนาะ
โดย
โดย
อืมพริกบักพายแนมไปบ่แม่นบ่แม่นอ่าต้นไม้นะพี่น้องเอ้ยเป็นบักพริกเบิดเลยแล้วก็ยานางเนาะ
โดยจะนั่งอยู่ทางพี่
อ่าโอ
บัดนี้แนม้ไปจักโคกหมกพริกจักโคกยานางอ่ะเลยซับๆออกแถวๆนี้
โดย อืมเอาซะให้ทั้ง ไอ้น้อยอ้ายไอ้น้อยเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีเพิ่นแหน่เพิ่นฝากเงินมาซื้อเสื้อให้เจ้านี่
ขอบขอบคุญขอบคุณ
โดย
ทางพี่ใจดี
โดย
ฝากเงินมาให้
โดย
ซื้อเสื้อผ้า
โดย
ขอให้สุขภาพเพิ่นเข้มแข็ง
โดย
อยู่ดีมีแรง
โดย
ให้ร่ำให้รวย
โดย
สุขภาพ
สุขภาพ
สาธุ
สาธุ
อ่า <laughs> เก่งหลายเก่งหลายเนาะสู้ๆเด้อสาวเวียกแม่ต่อไปเนาะ
โดย
มาบัดนี้ให้ทั้งน้องสมโอบัดนี้ขอบคุญขอบคุณทั้งแม่ตู้ใจดีจากต่างประเทศเพิ่นได้รับได้ชมคิดอีต้นสงสารเจ้าเนาะ
โดย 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 ขอบ
เพิ่นเอ็นดูซุมเจ้าเด้อ
โดย
ขอบคุณนะขอบคุณเพิ่น
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
อืม
ให้บุญค้ำบุญชูเด้อ ให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า ให้รวยสุดโสภา พอทุกทุกคนเที่ยวของอยากของกินมาให้ลูกก็ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า
เด้อสาธุเนาะ
สาธุ โดย
ดีใจนำหลายๆเนาะ
โดย
เป็นคนบ่อายเป็นคนดุ
โดย
เป็นคนเว้าเป็นอีกเนาะอวยพรก็เก่งพี่น้องเอ้ยสมคำว่าสมกับว่าพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เอฟ ซี เพิ่นได้ฮักได้แพงเด้อแม่ตู้เด้อเจ้าเป็นคนบุญมีแล้วก็เจ้าเป็นคนเก่ง
โดย โดย
ที่ว่าได้สอนลูกหลานมาดีเนาะได้สอนแล้วก็ได้บอกสอนเพิ่นมาดีหลายเลยเอาจะได้ก็ให้ซุมเจ้าขอให้ซุมเจ้ามีเฮือนอยู่หม้องเซาไวๆเด้อซะเด้อ
โดย
อ่าให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพู้นแหละสุดซอยเข้ามาเนาะ
โดย
อ่าจะได้ส่ำใดติดตามเบิ่งนำกันสำหรับครอบครัวน้องสมโอน้องหลอดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ไปซะบ่าวไปก่อนเด้อซะเด้อเอออยู่ดีมีแฮง
โดย โดย
กินข้าวจี่ปาเต้แล้วข้าวแล้วมื้อนี้ <laughs> เด้อเด้อเด้อมื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดย
โดยสบายดี
โดยสบายด
เด้อสีบายดีเก็บไว้ซักแล้วก็ตากไว้เด้อเสื้อผ้าเด้อ <laughs> เด้อเด้อไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะอาบุญก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่ตู้ใจดีแล้วก็พี่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อที่ให้มาบุญมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้มามอบเตียงเนาะพอได้นั่งได้เซาทีมงานมาพอได้ดูได้เซาได้นั่งแขกคนมาพี่น้องก็มาเยี่ยมมายามแล้วก็เสื้อผ้าสองสุดมาให้ทางอ่าอ้ายน้อยเพิ่นพอได้เปลี่ยนใส่เนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมติดตามตลอดมาเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพี่น้องพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคนเด้อ